สวัสดีครับผมเอก DoCycling ครับวันนี้พามาพบกับ FOX Dyad นะครับจะเป็น Fox ที่ใช้กับ Cannondale นะครับมี 3 รุ่นมี jakkel tigger แล้วก็ crymore นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับที่เป็นอย่างนี้จริงๆเพราะว่าเขาปรับช่วงยุบได้นะครับแต่ว่าโช้คไม่ใช่แบบโช้คกดมันเป็นโช้คยืดนะครับเนี่ยจะยืดออกทำงานด้วยการยืดออกไม่ใช่กดลงนะครับแล้วก็ปรับได้2ระดับ แล้วก็2ระดับเนี่ยสามารถปรับและ rebound แยกได้นะครับว่า แบบยุบเยอะ ปรับข้างนี้ แบบยุบน้อยปรับข้างนี้นะครับแล้วก็ต้องเติม ลม2จุดนะครับจะมีจุดตรงนี้นะครับ กับอีกที่หนึ่งพอดีผมถอดออกมาแล้วนะครับมันจะอยู่อย่างนี้นะครับนะฮะเห็นรูเติมอยู่2รูนะตรงนี้กับตรงนี้นะครับ รูเติมนี้นะครับเวลาเติมนะครับ สมมุติตรงนี้เติม300นะฮะ ตรงนี้ก็จะประมาณ290อะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ประมาณนี้หรือถ้าผมจำไม่ผิดจริงๆน่าจะเป็นอันนี้300อันนี้290 280อะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ ก็ สูบให้มันใกล้ๆกันนะครับปัญหาของรุ่นนี้ก็คือชอบมีน้ำมันรั่วจากตรงนี้นะครับตรงแกนชุดปรับเนี่ยนะครับสองฝั่ง ถ้าเกิดโช้คตั้งอยู่อย่างนี้ส่วนใหญ่ก็จะไหลลงมาเยิ้มตามสายนะครับ ส่วนลมรั่วอะไรนี้ยังไม่ค่อยเจอเยอะนะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่มี การเปลี่ยนอะไหล่เยอะมากครับแล้วก็มีวิธีการทำที่ซับซ้อนแล้วก็ บอกเลยครับต้องเข้าเครื่องถ้าไม่เข้าเครื่องนี้ ทำเหนื่อยครับยากมาก ครับแล้วก็มีวิธีการตั้งที่ต้องมีสูตรนะครับตั้ง IFP ไอ้ขาวๆนี่นะครับ ต้องมีสูตรคำนวณ นะครับมันจะมี3รุ่นต้องแจ้งผมมาว่ารุ่นไหน นะฮะนี่อย่าง ลูกค้าส่งมาให้ผมก็ลืมถามว่ามันรุ่นอะไรเดี๋ยวต้องไปดูรูปว่าเฟรมมันรุ่นอะไรนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ ครับผมก็รื้อออกมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็เปลี่ยน ชิ้น สำคัญนะครับคือ piston ring นะครับสีเหลืองนี้นะครับของเดิมมันเป็นสีฟ้านี่ครับเปลี่ยนออก นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ประมาณนี้ให้ดูภายในก่อนผมจะเริ่มประกอบแอบเผลอประกอบไปแล้วนิดนึง <laughs> โอเคนะครับนี่คือชิ้นส่วนที่เปลี่ยนไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่เปลี่ยนไปนะครับเยอะมากขอบคุณครับ สวัสดีครับผมเอก DoCycling ครับวันนี้พามาชม FOX Dyad นะครับ ตัวนี้ปรับความสูงได้นะครับแต่ว่าโช้คตัวนี้ไม่ได้เป็นการกดนะครับใช้การดึงยืดนะครับตัวนี้จะยืดออกนะครับ พอคุณกดสลักตัวนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปใช้แท้งแก๊สนะครับจากแท้งยาวไปแท้งสั้นอะไรอย่างนี้นะครับทำให้การยืดเนี่ย ยืดได้ยาวเท่านี้แล้วก็หดลงเท่านี้นะครับเหมือน Fox Taras นะครับ ฟังก์ชันการทำงานจะอยู่ที่สลักตัวนี้นะครับก็คือใช้เคเบิลสลิงนะครับ ร้อยทะลุผ่านมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ล็อกนะครับแล้วก็ดึงจากด้านล่างอย่างนี้นะครับขึ้นลง นะครับแต่ตัวนี้กลับมาเพราะคู่ค้าบอกว่าพี่แกนมันติด ผมเจอแล้วครับจริงๆแล้วมันเกิดจากว่าแค่จังหวะแรกอ่ะมันจะแข็งหน่อยนะครับเพราะว่าผมเปลี่ยน piston ring ใหม่ผมหยิบหน้าตา piston ring ให้ดูนะครับ นี่คือ piston ring นะครับ นี่นะครับผมจะเปลี่ยนไป3ตัวมันจะฟิตหน่อย นะครับเพราะของเก่ามันจะ สึกไปตามเรื่องนะครับแต่เนี่ยถ้าเกิดเรากดผ่านจังหวะแรกไปแล้วเนี่ยครับมันก็จะลงปกติ นะครับ ใช้แรงธรรมดาเลย นะครับ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ